สวัสดีครับ ผม ทนายเอก ทนายความจากสำนักงานกฎหมายภัคพลทนายความ ผมมีข้อกฎหมาย มีข้อแนะนำ มีข้อเสนอแนะ และมีสาระดีๆ มาให้ท่านทั้งหลายได้รับชมรับฟังกันนะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลถือเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มากที่สุด และเป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยว นิยมมามากที่สุดวัดหนึ่งใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่นิยมมาเที่ยววัดแห่งนี้กัน พระอุโบสถของวัดเคยเป็นที่ ซึ่งพวกคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ครั้งนั้นได้ผลสำเร็จ จึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวชขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ได้มีพระบรมราชโองการให้เอาพระสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษ ฐานฝักใฝ่ให้ฤกษ์ยามแก่ฝ่ายกบฏ พระศรีสิน พ.ศ. 2135 วัดใหญ่ชัยมงคล เดิมชื่อ วัดป่าแก้วหรือวัดพญาไท สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา พระเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสร้างขึ้น หลังจากที่พระองค์รบชนะ มังกยอชวาพระมหาอุปราช ของหงสาวดีแห่งพม่า